เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ ระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพ ระวังมีเรื่องให้หนักอกหนักใจ มีเรื่องกุ้มใจนะคะ มีปัญหาหนักนะคะ ที่ต้องรับผิดชอบ ที่ต้องแก้ไขปัญหานะคะ สุขภาพก็น่าห่วงนะคะ ระวังเกี่ยวกับกระดูกสันหลังนะคะ กระดูกสันหลังมีปัญหานะคะ ช่วงนี้มีเรื่องหนักอกหนักใจ มีเรื่องกุ้มใจค่อนข้างหนักค่อนข้างมาก แต่คุณ คุณเอาอยู่นะคะ คุณสามารถอดทนแล้วก็สู้ผ่านปัญหาและอุปสรรคนี้ไปได้นะคะ สีเสริมดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คือสีเหลืองกับสีส้มนะคะ ให้โชคนะคะ สีเสริมดวง อ่า สื่อนำโชคนะคะ สื่อนำโชคของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คืออายุของตัวคุณเองนะคะ ให้โชคค่ะ ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ มีโอกาสได้ไปงานเลี้ยงสังสรรค์ งานเลี้ยงฉลองนะคะ แต่คุณจะมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ คิดถึงใครบางคนนะคะ ระวังปัญหาเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ รายจ่ายเยอะนะคะ รับภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะ ระวังปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ระวังอุบัติเหตุนะคะ แต่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณได้ดีใจชื่นใจนะคะ ช่วงนี้นอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ระวังปัญหาด้านสุขภาพด้วยนะคะ สีนำโชคสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คือสีฟ้ากับสีเหลืองให้โชคนะคะ สีฟ้ากับสีเหลืองให้โชคนะคะ สื่อนำโชคคือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชคค่ะ เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ วันนี้ งานดีนะคะ งานดี งานเด่นนะคะ การทำงานถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีโอกาสเจริญก้าวหน้านะคะ วันนี้คุณจะมีโชคเกี่ยวกับการเงินนะคะ มีโชคเกี่ยวกับการเงินเข้ามานะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังนะคะ คือสุขภาพนะคะ ระวังสุขภาพ ระวังอุบัติเหตุนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะมากนะคะ สุขภาพก็น่าห่วงนะคะ สื่อนำโชคของคุณคือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนะคะ คือสีแดงกับสีดำให้โชคค่ะ ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ วันนี้ คนที่เกิดวันพุธวันนี้คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงาน มีโอกาสได้ไปงานเลี้ยงฉลองนะคะ งานที่คุณทำไว้ ที่คุณวางแผนไว้นะคะ ที่คุณติดต่อสื่อสาร ประสะ- ประสานงานไว้ มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ การเจรจาต่อรองเกี่ยวกับเรื่องการงาน หรือเรื่องอะไรก็ตามในวันนี้ ถือว่าสำเร็จราบรื่นสมหวังนะคะ มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆเข้ามา ได้รับข่าวดีนะคะ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ จะเจร เจรจาเรื่องอะไรก็สำเร็จนะคะ วันนี้นะ สื่อนำโชคของคุณนะคะ วันนี้สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ แล้วก็เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์หรือเลขท้ายบัตรประชาชนของคุณนะคะ วันนี้สีเสริมดวงวันนี้คือสีเหลืองกับสีแดงให้โชคค่ะ ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ วันนี้ วันนี้ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ ระวังจะมีเรื่องปวดหัว มีเรื่องคิดหนักคิดมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ อยากจะหางานทำนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องกุ้มใจนะคะ มีเรื่องกุ้มใจ มีเรื่องทุกข์ใจ ระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพไมเกรนหรือปวดหัวนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ สีเสริมดวงวันนี้นะคะ คือสีส้มกับสีฟ้าให้โชคนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านหรืออายุของตัวคุณเองให้โชคค่ะ ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ วันนี้ ช่วงนี้มีโอกาสเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะคะ คุณมีการวางแผนที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะ อยากได้เงินสักก้อน กำลังหาเงินสักก้อนหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกอย่างราบรื่นนะคะ การเริ่มต้นใหม่เป็นโอกาสที่ดีนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ สื่อนำโชคของคุณนะคะ วันนี้คือเลขที่ฝันหรืออายุคนตาย อายุคนตายที่คุณเห็นคุณเจอมา หรือเป็นญาติพี่น้องที่คุณรู้จักนะคะ สีเสริมดวงนะคะ วันนี้คือสีขาวกับสีฟ้าให้โชคนะคะ สำหรับคนวันศุกร์ค่ะ ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ วันนี้คุณมีเรื่องให้คิดหนักคิดมากนะคะ มีเรื่องให้คิดเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ เกี่ยวกับการลงทุน วันนี้ถ้าเกิดคิดจะลงทุนอะไรนะคะ ต้องคิดให้ดี คิดให้เยอะนะคะ คิดให้ดี คิดให้เยอะ อย่าเพิ่งลงทุนอะไรมาก ระวังจะมีคนมายืมเงินนะคะ แต่วันนี้จะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินคุณอยู่นะคะ แต่คุณจะมีเรื่องให้คิดกุ้มใจเกี่ยวกับธุรกิจที่กำลังจะลงทุนนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเจ้าที่นะคะ เจ้าที่ที่บ้าน เจ้าที่ที่บ้านนะคะ หรือคนแก่ คนแก่ให้โชคนะคะ สีเสริมดวงวันนี้คือสีแดงกับสีเหลืองให้โชคค่ะ